ร่วม Tamroysattha โดย ยาสีฟันซอลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดแบคทีเรียป้องกันปากเหม็นได้ผลจริง เลือกเกลือเลือกซอล
ช่วงเส้นทางศรัทธา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Tamroysattha ค่ะ รายการท่องเที่ยวสักการะนะคะ ตามศรัทธาแห่งหลักศาสนาอย่างแท้จริงกับพาสเทลพิชยาเมืองแมนค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าจังหวัดอื่นๆ ในประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ได้สถาปนากรุงธนบุรีให้เป็นราชธานีนะคะ พม่าค่ะได้ยกพวกเข้ามานะคะ ตีเมืองค่ะ นั่นก็คือค่ายบางกุ้งแห่งนี้นั่นเองนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ก็เลยรวบรวมกำลังพลนะคะ เข้ามาปิดล้อมค่ะณบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ได้ชัยชนะจากพม่าค่ะ นอกจากประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ ที่นี่ค่ะยังมีโบราณสถานนะคะ ที่มีประวัติที่สำคัญมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่สำคัญในอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ และที่ค่ายบางกุ้งแห่งนี้นะคะ ยังคงเหลือร่องรอยประวัติศาสตร์ต่างๆ ค่ะ เอาไว้ให้เรานะคะ ได้ค้นหาและก็รำลึกถึงความหลังของความเป็นชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ถือว่าเป็น Unseen Thailand นั่นก็คือโบสถ์ปรกโพนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการรวมตัวนะคะ ระหว่างธรรมชาติกับความเป็นศาสนสถานกันได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนความสวยงามนั้นนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวตามพาสเทลเข้าไปดูด้านหลังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสมศักดิ์นะคะซึ่งจะมาเป็นวิทยากรค่ะพาเราเดินชมแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงวันนี้พาสเซลต้องขอรบกวนพี่ให้พาเดินชมรอบๆนิดนึงค่ะที่นี่มีอะไรเด่นๆบ้างไหมคะ
เอ่อ ครับก่อนที่เราจะเดินชมรอบบริเวณโบสถ์ปกโพนะครับ
ค่ะ
เราก็มารู้จักเกี่ยวกับโบสถ์ปกโพหรือว่าวัดบางกุ้งน้อยในอดีต
ค่ะ
นะครับเมื่อวัดบางกุ้งน้อยเนี่ยก็เป็นการสร้างมาตั้งแต่ในสมัยของต้นกรุงศรีอยุธยา
อืม
นะครับพระประธานภายในโบสถ์ ปางมารวิชัยชื่อว่าหลวงพ่อนิมณีในปัจจุบันในอดีตชาวบ้านในละแวกนี้จะเรียกว่าโบสถ์น้อยมั่งโบสถ์หลวงพ่อดำมั่งเพราะว่าองค์ของท่าน
อ๋อค่ะ องค์ดำใช่ไหมคะ
ลงรักสีดำเอาไว้ทั้งองค์
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวัดบางกุ้งน้อย ในอดีตนะครับเมื่อหมดสิ้นเจ็ดสมภารไปแล้วก็ปล่อยให้ร้างเมื่อปล่อยให้ร้างไปแล้วจึงมีต้นไม้ขึ้นอย่างที่เราได้เห็นกันเดี๋ยวเราจะเดินชม
ได้ค่ะ
รอบบริเวณโบสถ์ปกโพ
เชิญค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นต้นโพ นะครับต้นโพที่ว่ามีอายุเป็นร้อยๆปีขึ้นไปลำต้นก็จะอยู่ด้านบนส่วนที่เราเห็นนี่คือราก
ราก
นะครับแล้วก็ภายในโบสถ์นะอันนี้เขาบอกว่าธรรมชาติสร้างจึงได้เป็นอันซีน ส่วนใหญ่มาเที่ยวในจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ สิ่งที่ว่าจะต้องมาก็คือโบสถ์ปรกโพซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ติดอยู่ในอันดับต้นๆของจังหวัดสมุทรสงครามในการที่เดินทางมานะครับแล้วเดี๋ยวเราผ่านมาถึงมุมนี้
ค่ะ
นะครับมุมนี้ก็จะเป็นต้นไทรแต่เขาเรียกว่าไทรใบแก้ว นะครับอันนี้จะมีทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกัน
ค่ะ
นะต้นไม้ที่อยู่บนหลังคาโบสถ์ นะเราจะเห็นสภาพว่าเออปัจจุบันเนี้ย โบสถ์ปกโพหลังนี้ก็ทรุดโทรมไปมาก นะการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาก็คงจะไม่ได้แล้ว
ค่ะ
อันนี้จะเป็นต้นไทรนะครับที่เราเห็นอยู่คือว่าเป็นไทรใบแก้วเป็นไทรใบแก้วเดี๋ยวเราพอเราถัดไปตรงนั้นจะเป็นไฮไลท์สำคัญคือมุม unseen
มุม unseen
อ่าเป็นมุมถ่ายภาพ
อ๋อ
นะครับ เป็นต้นกลางที่ว่ามีอายุใกล้เคียงกับ ต้นโพ นะครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ได้อะคะ
ประมาณเกือบเกือบสองร้อยปีหรือว่าสองร้อยกว่าปีโดยประมาณนะครับตามที่
ค่ะ
กรมป่าไม้เขาเอา เยื่อไปวินิจฉัยเขาบอกว่าอยู่ในประมาณสองร้อยปี นะครับแต่ทีนี้ว่าสาเหตุของการที่ว่ามีป้ายแสดงบ่งบอก นะในการห้ามถ่ายภาพเพราะอะไรการถ่ายภาพมุมอันซีนจะเห็นแต่องค์หลวงพ่อกับรากไม้
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าในอดีตนะครับในอดีตนั้น โบสถ์เนี่ยมันจะอยู่บนเนิน นะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราถมขึ้นมาเนี่ยสูงขึ้นมาวาฟาฉะนั้นการถ่ายภาพที่จะเห็นครบทั้งหมดนั้นมันจะต้องให้เตี้ยที่สุดเลย
อ๋อค่ะ
นะ ทีนี้มันก็มีสุภาพสตรีที่ชอบอุตริ
ปีนใช่ไหมคะ
ปีนขึ้นไปเป็นนางแบบ
<laughs>
นะมันไม่เหมาะไม่เหมาะควรเพราะว่าอันนี้เราจะเห็นนะครับเสมาเป็นเสมาเก่า นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนิมิตใหม่ ในการจำลองให้ได้รับทราบว่าโบสถ์ปกโพหลังนี้ยังสามารถที่จะใช้ทำสังฆกรรมได้
ค่ะ
ยังไม่มีการถอดถอนเสมาทั้งหมดนะครับเขาจึงบอกว่านิมิตเสมาแปดทิศนิมิตเก้าลูก นะครับอันนี้เราก็จึงได้มีป้ายแสดงบ่งบอกเพราะว่ามีการถ่ายภาพไม่เหมาะสมออกไปแล้วก็ไปแชร์กัน นะอันนี้ก็จึงได้เป็นที่ไปที่มาของป้ายที่มาติดแสดงบอก นะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะเป็นต้นไกร
ต้นไกร
<coughs> อ่า เราจะสังเกตนะครับใบมันจะแตกต่างกันต้นกลางนี้ใบเขาจะเล็ก นะครับใบเขาจะเล็กกว่าต้น เอ่ออันนี้ต้นไกร นะใบเขาจะสาก สากแล้วก็จะหยาบฝาก นะครับอันนี้คือจุดสังเกตของใบไม้
ถ้ามาเดินคนเดียวนี่หนูไม่รู้นึกว่าเป็นโพหมดเลยนะคะเนี่ย <laughs>
เอ่ อนะอันนี้เป็นธรรมชาติสร้างเดี๋ยวพอเราเวียนไปจบเรียกว่าเป็นการทักษิณาวัตรเป็นในตัว
นะ ค่ะ
นะครับแล้วเราเข้าไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังของดั้งเดิมสามารถที่จะถ่ายภาพออกมาอย่างชัดเจนสวยงาม
ก็ยังเห็น
ยังเห็น
ชัดๆอยู่อยากเห็นแล้วนะคะ
ครับ เอ่อยังเห็นอย่างชัดเจน
<chuckles>
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้
ด้านในเลยเหรอคะ
ด้านในนะครับด้านในโบสถ์
คำพูดทำร้ายกันได้เสมออย่างไม่รู้ตัว
พี่นั่งสมาธิทุกวันเลยเนี่ยเนี่ยสำคัญเลยนะ มันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะ น้องๆฟังพี่ไว้ หายใจเข้า หายใจออก ฝึกทุกวันทุกวันเราก็มีสมาธิปัญญา
ซอสแตกต่างด้วยเกลือ hypertonic salt ช่วยลดแบคทีเรีย Treponema vincentii ต้นเหตุหนึ่งของกลิ่นปาก ใช้ซอสเถอะครับ
ร่วม Tamroysattha โดย ยาสีฟันซอลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ลดแบคทีเรียป้องกันปากเหม็นได้ผลจริง เลือกเกลือเลือกซอลใหม่ นีเวียซัน Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้
ช่วงอัศจรรย์แห่งศรัทธา
นะตอนนี้เราก็จะได้เข้าสู่บริเวณภายใน โบสถ์ นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ต้องเรียกว่าเป็นโบสถ์เนี่ยอย่างอันนี้ก็คือรากโพถามว่าทำไมมีผ้าสามสีผูกเยอะอันนี้เป็นที่ไปที่มาของแม่องค์หญิงมณฑาทิพย์ที่เมื่อกี้เราเดินผ่านอยู่ด้านหลังโบสถ์
ด้านหลังเมื่อกี้อ๋อ
ครับ
มีมีมีเรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมคะ
โอ้อันนี้เยอะมากนะครับ
<laughs>
ใน อดีตที่ผ่านมาที่ผมมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับพื้นนี่เสานี่
ค่ะ
เพดานนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้สร้าง
ยังเป็นเดิมๆอยู่
ยังเป็นเดิมๆนะครับแล้วก็คือส่วนที่อยู่หน้าตักองค์หลวงพ่อ ที่ตกหักลงมาแต่ว่า เป็นสิ่งที่แปลกว่าไม่โดนบริเวณด้านในเลยนะครับมาปักอยู่ตรงที่ เราตั้งป้ายคนกรุงเทพมาไหว้หลวงพ่อมาเห็นเข้าก็เลย ทิ้งปัจจัยเอาไว้ให้ท่านหลวงพ่อพระครูสมุทรสัทธาภรณ์หรือว่าหลวงพ่อเยื่อ นะครับ อดีตเจ้าวาดวัดบางกุ้งองค์กรที่ได้มรณภาพไปแล้ว ให้ช่วยเอาเสานี้ออกแล้วก็บูรณะ
บูรณะใหม่
บูรณะพื้นที่ นะก็เอามาพิงไว้ตรงนี้ ก็จะเห็นกันอยู่เป็นประจำเลยว่าผู้หญิงแต่งชุดไทยสวยมากผมยาวหายเข้าไปเครื่องสุภาพสตรีนี่มันจะเต็มไปหมดก็เลยไม่เหมาะสม
ก็เลยไปสร้างศาลอยู่ด้าน
ครับหลวงพ่อนี่ก็อายุ ประดิษฐานอยู่ในนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าปี เราจะสังเกตฐานชุกชีบัวฟ้าบัวหงายนะครับในการ
อ๋อตรงฐาน
ในการสร้างแล้วก็ปานมังวิชัย นะทีนี้ว่าเปลวเพลิงด้านบนนั้นมันจะอยู่ในสมัยของอยุธยานะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่ แต่ของเก่านะหายนะครับอันนี้เรามีหลักฐานนะครับมีหลักฐานให้ท่านสามารถที่จะถ่ายภาพเก่าได้ก็จะเป็นภาพเก่าที่ทางวัดเราได้ถ่ายทำเอาไว้
อ๋อ
นะครับจะอยู่ที่ตู้วัตถุมงคล
และนี่ก็คือจิตรกรรมฝาผนังที่
นะ อันอันนี้เป็นของดั้งเดิมก็เลอะเลือนไปเยอะเพราะว่าอย่างที่ผมได้นำเรียนเอาไว้แล้วว่า โบสถ์ปกโพหลังนี้มันอายุหลายร้อยปีและอีกประการหนึ่ง
ค่ะ
เป็นโบสถ์มหาอุดปัจจุบันนี้ หน้าต่างประตูก็ไม่มีปิด เกิดความชื้น กับไอความร้อน มาผสมผสานกันเข้าก็จะไปเกิดปฏิกิริยาทำให้ภาพนี้เละเลือนไป
แต่ถือว่าภาพที่นี่นี่สมบูรณ์เกือบที่สุดที่หนูเคยเห็นเลยนะคะ
นะ อ๋อ
ถือว่าถือว่าแบบชัดเจนมากเพราะที่อื่นเห็นเป็นลายกระหนกแบบบางๆหมดแล้วอ่ะ
เออ นะครับ เนี่ยด้านหลังที่เราเห็นไม้ขือเก่านะอันนั้นไม่ใช่ไม้ขือนะ อันนั้นจะเป็นอ่าเป็นรากต้นกลางเพราะว่าเขาจะเป็นเศษยึดไว้เองทั้งหมดเลย
อ๋อเป็นคนเป็นเป็นคนยึด
เขาเป็นเป็นเป็นรากที่ว่าเขามายึดไว้เองหมดทุกช่วงนะครับมีทุกช่วงนะแม้กระทั่งรากโพนี่ก็มีรากไก่ก็มีเขาจะยึดไว้หมดด้านบนนะครับเขาจะมาประสานกันเรียกว่า ไม่มีการไม่มีการพังยกเว้นแต่ว่าต้นไม้ตายหมด
อันนี้ Amazing มาก
อ่าก็ไม่มันมันมันไม่มีผมถึงเขาบอกว่าไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
เป็นการยึดโดยธรรมชาติ อ่า
นะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ว่าโบสถ์อยู่ใต้ต้นไม้ นะครับต้นไม้ทั้งสี่ชนิดขึ้นอยู่บนหลังคาโบสถ์ทั้งสี่ชนิด นะแล้วก็ใช้รากมาเลี่ยมเอาไว้อย่างที่เราได้เห็นได้ชมกัน นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ยังสถานที่คำว่าค่ายบางกุ้งว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็เดินออกจากนี่
เจอเลยค่ะ
นะครับ คำว่าค่ายบางกุ้งนี่ นะดั้งเดิมเลยนะครับดั้งเดิมเลยค่ายบางกุ้งเนี่ยเป็นค่ายทหารเรือเก่าที่เรามาโดนพม่ามาตีแตก
อืม
ค่ายเนี้ยมันล้างไป นะครับจน ว่าเราได้มาเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สอง
ค่ะ
ในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ในช่วงระยะเวลาเจ็ดเดือนที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่พระองค์ท่านได้รวบรวมไพร่พลทหารไทยจีนไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยาสำเร็จ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับหนูๆน้องๆและญาติที่ได้มีส่วนร่วมในการขนที่ธรณีสงฆ์ด้วยการปลูกผักต้นผ้าป่า
นะครับในปีเดียวกันเป็นครั้งที่สอง นะในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ได้รับชัยชนะ
อืม
ขออนุโมทนาบุญนะขอให้เจริญเจริญด้วยการปลูกโบสถ์หรือสร้างศาลา
นะครับ ทีนี้ว่า กรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยโดนพม่าเนี่ยมันทำลายจนไม่สามารถที่จะตั้งเป็นเมืองหลวงได้
ค่ะ
พระองค์ท่านจึงได้นำเหล่าบรรดาทหารทหารไพร่พลทั้งหลาย
เฮงเฮงอ่าเฮงเฮงอ่าเฮงเฮงฟ้าฉายฟ้าฉายเฮงเฮง
ล่องเรือ มาตามแม่น้ำ ว่าได้ตั้งปฏิภาณว่าเดี๋ยวแจ้งที่ไหนเราก็จะได้ตั้งที่นั่น
ค่ะ
ก็ได้มาแจ้งหรือว่าสว่างที่วัดอรุณหรือที่เรารู้จักกันว่าวัดแจ้ง
ค่ะ
นะครับก็ได้ตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีได้สถาปนาตนขึ้นครองราชย์
โยมไปไหว้แม่นางไม้โยมจุดธูปไปตรงนี้เลยไปก็ได้จ้ะโยมเออ
เมื่อวันที่ยี่สิบแปด ธันวา
เทียนดับไม่เป็นไรเทียนดับไม่เป็นไร
นะครับ ตรงจุดนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญเลยว่า
เอาให้อุ่นติดไปก็แล้วกันนะ
ค่ายบางกุ้งของเราเนี่ยไม่มีทหารอยู่ดูแลรักษาซึ่งว่ามันจะเป็นด่านหน้าที่คอยปะทะกับพม่าฉะนั้นแล้วองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านจึงคิดแล้วก็วางแผน
เทียนดับไม่เป็นไร
ก็ได้ให้ไต้กงเจียมหรือว่าออกหลวงเสนาสมุทรเนี่ย ได้นำไพร่พลที่เราได้เกณฑ์มาตั้งแต่จังหวัดตราดไล่มาจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีมาอยู่ดูแลรักษาค่ายบางกุ้งเอาไว้ก็ตามที่พระองค์ท่านได้ทรงดำรัสเอาไว้
เดินนะจ้าดอกไม้ธูปเทียนทองรับด้านหน้าได้นะจ๊ะ
เราก็มาโดนพม่าที่ว่ามันจะเข้าไปตีกรุงธนบุรีเนี่ย
รับดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้า
มันก็มาล้อมเราไว้ถึงสี่สิบกว่าวันด้วยกัน
โอ้โหสี่สิบกว่าวัน
สี่สิบกว่าวันนะครับก็จวนเจียนว่าค่ายบางกุ้งนี้จะแตกอยู่แล้วเพราะ
ค่ะ
จากนั้นนำแผ่นทองพร้อมด้วยพวงมาลัยเข้าไปปิดหลวงพ่อในโบสถ์จ้ะ
ว่า ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่า เสบียงนี่
เริ่มหมด
เริ่มจะหมด
เห็นหลวงพ่อในโบสถ์แล้วจะชื่นใจเพราะว่าเป็นหลวงพ่อที่สวยมาก
ฟาร์มได้ทราบถึงองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่านก็ได้เสด็จกีฑาทัพมาด้วยพระองค์เอง
ถึงแม้ว่าอายุ สี่ร้อยกว่าปี
มาถึงนี่ทีนี้ว่ามันเป็นคืนข้างแรมเป็นเดือนมืดก็เกรงว่าถ้าเราจะตีเลยก็จะไม่รู้กัน
จนถึงทุกวันนี้
จึงได้หลบพักทัพไปฝั่งตรงข้าม เขาเรียกว่าคลองพักทัพปัจจุบันนี้
อ๋อ
ปัจจุบันนี้เขาเรียกเพี้ยนว่าคลองบางพับถ้าเรามาเส้นบางนกแหวกอัมพวาบางนกแหวกจะผ่าน
ก็ยินดีต้อนรับสำหรับรถ
ผ่านใช่ค่ะ
ครับ
แท็กซี่
อ๋อ ตรงนั้นนั่นเอง
นะครับ เออเขาจะเรียกคลองพักทัพนะ
ผู้สะดวกสบาย
พอได้เวลายามสามก็ส่งสัญญาณให้ทหารไทยเราได้รู้
ในการนั่งรถแท็กซี่ เดินตรงมาเลยจ้ายินดีต้อนรับเข้าถึงแล้ว
จาก อันเนี้ยมันอยู่กลางใจค่าย
ค่ายบางกุ้งวัดบางกุ้งแหล่งประวัติศาสตร์ยินดีต้อนรับ
นะ ด้านหน้านี่จะเป็น คลองเป็นแม่น้ำแม่กลองทางด้านทิศเหนือนี้คลองบ้านค่ายเมื่อกี้คุณผ่านมา
ดอกไม้ธูปเทียนทองจะอยู่ทางด้านนี้นะโยมนะ
นะครับ ประมาณจากนี้ไปก็ประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็ด้านทิศใต้นี่ก็จะอยู่เขาเรียกว่าคลองแควอ้อม
ดอกไม้ธูปเทียนทองจะอยู่ทางด้านนี้แล้วจ้ะ เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยจ้ะ
อืม
นะปัจจุบันนี้ก็ เรียกชื่อเดิมนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทางด้านนี้
แล้วก็เข้าไปด้านในลึกสุด นะครับเขตของค่ายเนี่ยเขาเรียกว่าคลองหมื่นหารในอดีตแต่ปัจจุบันนี้เรียกว่าคลองราเชน
รองเท้ายังไม่ต้องถอดรองเท้ายังไม่ถอดถ้าจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องถอดมาเดินตรง
คลองราเชน
อ่าเป็นคลองราเชนไป
มารับได้ทางด้านนั้น มีที่เดียว
นะครับ
อ๋อ
จุดเดียวด้านหน้านี่นะ
ก็ตีคือว่าด้านนอกตีเข้าด้านในตีออก พม่าแพ้
อืมเพราะว่าแพ้
เป็นสงครับ เรียกว่าเป็นสงครามครั้งแรกขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ด้านหน้าจะด้านหน้าด้านหน้าด้านล่าง
ที่ได้ สถาปนาขึ้นของราชนะครับในปีพ.ศ.
แลกได้แลกได้
สองพันสามร้อยสิบหนึ่ง
ค่ะ
แบงค์เล็กก็แลกได้แบงค์ใหญ่ก็แลกได้
แล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ หก หกปี
ที่วัดก็นำมาอำนวยความสะดวก
ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเจ็ด พระองค์ท่านก็ได้นำทหารไทยจีนอาสา
ทุกๆวันการแลกตังค์ เผื่อบางคนบางท่านมีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันอยากจะทำบุญ
มาพักทัพ เสวยพระราชทานที่ค่ายบางกุ้งแห่งนี้
ไม่มีแบงค์ย่อย
เพื่อเป็นการบัญชาการรบของค่ายบางแก้วที่เราเรียกกันว่าโคกกระต่ายจังหวัดราชบุรี
ทางวัดก็จัดเอามา ให้แลก ทุกวันเลย ต้นไม้หรือว่าโบสถ์อยู่ใต้ต้นโพ
ฉะนั้นแล้วท่านไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ามาที่นี่ทำไมจึงมีทหารเยอะ
ต้นไทรต้นไก่ต้นกะ
ทำไมมีท่ากระบี่กระบองมีท่ามวย
ที่นี่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ค่ายบางกุ้งค่ายบางกุ้งวัดบางกุ้ง
นะ และที่สำคัญวัดบางกุ้งนี้อยู่กลางใจค่าย
ค่ายขององค์สมเด็จพระเจ้าตาก
จึงได้มีการจัดตั้งสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านประดิษฐานไว้
ด้านบนได้แต่รองเท้าแถวนี้ไม่เสื่อม
นะครับแล้วก็มีการจัดงานเทิดพระเกียรติเป็นประจำทุกปี
เดี๋ยว เดี๋ยวหนู
คือว่าฝั่งปัจจุบันเนี้ย นะครับถนนมันผ่านที่ของวัด ก็ทางด้านนี้เราเรียกว่าเขตพุทธวาส
ค่ะ
ฝั่งโน้นก็เรียกว่าเขตสังฆวาส นะครับจะมีสวนสัตว์
อ๋อ
ย่อมๆจะมีการให้ทานอาหารปลาปลาเยอะมาก นะครับที่นี่ก็สามารถที่ว่ามาแล้วก็ เราสุขใจแล้วก็ไปสุขกายกันได้
ค่ะ
นะครับสุขใจในการได้มาไหว้พระเก่ามาทำบุญสร้างกุศลกันแล้วก็ไปเที่ยวชมให้ทานกันนะครับสามารถที่จะนำรถเข้าไปได้จะไม่เสียค่าผ่านประตูหรือค่าจอดรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ปกติที่ค่ายบางกุ้งที่นี่เปิดวันไหนบ้างคะ
ในช่วงลมแรงๆท่านหนูจุดเทียนดับไม่เป็นไรนะ
เปิดทุกวัน นะครับเปิดทุกวัน ท่านสามารถมาถึงนี่ตั้งแต่
เอาธูปให้ติดกันแล้วกันช่วงลมแรงๆ
หกโมงเช้าเนี่ย
<laughs>
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชุดชุดชุดของผมนะครับ
คงจะมาไกล
อืมค่ะ
มาแล้วคุ้มค่า
ที่มา
ดูแล
ทำความสะอาด
ได้ไหว้พระหลวงพ่อในโบสถ์แล้วจะคุ้มค่า
เกี่ยวกับ บริเวณนะไม่ว่าจะเป็น
เราปรารถนาในสิ่งใดๆก็อธิษฐานขอพรกัน
ผู้หมวด นะลูกพี่ผมนะครับก็จะมาช่วย
ค่ะ
ก็เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระที่สวยงาม
กัน นะแล้วก็จัดตู้จัดสถานที่ไว้พร้อมน้อมรับ
ญาติโยมที่ได้มากราบมา
ค่ะ
นะครับ
ไหว้
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เช่นเดียวกันตีห้านี่ก็
มาขอพรมาบนบานศาลกล่าวกับองค์หลวงพ่อในโบสถ์นั้น
มาแล้วแต่ถามว่าเวลาปิดมีไหมที่นี่จะไม่มีเวลาปิด
ก็ประสบความสำเร็จกันเสมอ
นะครับท่านสามารถเดินทางมาได้ทุกเวลายามกลางคืนมาก็จะมียาม
อืมก็คือมีคนดูแลตลอด
มีมีคนดูแลตลอดนะครับเราจะมีดอกไม้ธูปเทียนทองเอาไว้ให้นะส่วนใครจะทำบุญจะเสียบเอาไว้ที่พุ่มพระป่าก็แล้วแต่
สำหรับทางวัดก็มีการ
นะครับอัน
ค่ะ
จัด
นี้เราไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์กัน
องค์พระป่าองค์สามัคคี
ได้ค่ะคุณผู้ชมคะงั้นโอกาสนี้พาสเทลก็ต้องขอขอบคุณคุณสมศักดิ์มากนะคะที่วันนี้
กฐินสามัคคี ก็
พามาเล่าประวัติแล้วก็เดินชมกันอย่างละเอียดมากๆเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพาสเทลขออนุญาตไปไหว้พระแล้วก็แอบไปให้อาหารปลาด้านนู้นนิดนึงแล้ว
สำหรับกฐินนั้นก็ทางวัด จะตั้งเอาไว้ในโบสถ์นี้เป็นประจำของ
เชิญครับ
กันนะคะ
ทุกๆปี
เชิญครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของวัดบางกุ้งนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะคะที่เกื้อหนุนกับพระพุทธศาสนาแบบนี้ก็สามารถแวะกันเข้ามาได้นะคะแถมยังได้รำลึกถึงนะคะบรรพบุรุษของเราค่ะที่สู้เพื่อชาติกันอีกด้วยแหมเรียกได้ว่านะคะพลาดไม่ได้ถ้าใครมาที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะต้องแวะมาที่นี่นะคะ สำหรับช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวพาสเทลจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะกับรายการ Tamroysattha ค่ะสักครู่เดียวนะคะ
คำพูดทำร้ายกันได้เสมออย่างไม่รู้ตัว
พี่นั่งสมาธิทุกวันเลยเนี่ยเนี่ยสำคัญเลยนะมันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะน้องๆฟังพี่ไว้หายใจเข้าหายใจออก ฝึกทุกวันทุกวันเราก็มีสมาธิปัญญา
ซอสแตกต่างด้วยเกลือ hypertonic salt ช่วยลดแบคทีเรียทริโพนิมาวินเซนติไอต้นเหตุหนึ่งของกลิ่นปากใช้ซอสเถอะครับ
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด ยี่สิบ นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect
คำพูดทำร้ายกันได้เสมออย่างไม่รู้ตัว
พี่นั่งสมาธิทุกวันเลยเนี่ยเนี่ยสำคัญเลยนะมันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะน้องๆฟังพี่ไว้หายใจเข้าหายใจออก ฝึกทุกวันทุกวันเราก็มีสมาธิปัญญา
ซอสแตกต่างด้วยเกลือ hypertonic salt ช่วยลดแบคทีเรียทริโพนิมาวินเซนติไอต้นเหตุหนึ่งของกลิ่นปากใช้ซอสเถอะครับ
ร่วม Tamroysattha โดย ยาสีฟันซอลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดแบคทีเรียป้องกันปากเหม็นได้ผลจริง เลือกเกลือเลือกซอล
ช่วง สุขแห่งศรัทธา
กลับเข้าสู่รายการ Tamroysattha นะคะคุณผู้ชมคะและตอนนี้พาสเทลก็พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่วัดนางตะเคียนนะคะซึ่งอยู่ริมกับแม่น้ำแม่กลองค่ะซึ่งบริเวณที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะก็คือตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะซึ่งที่นี่นะคะยังไม่ทราบว่าใครเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งที่แน่ชัดและก็ยังไม่ทราบพศที่แน่ชัดด้วยค่ะ
วัดนางตะเคียนนะคะ ตั้งอยู่ริมคลองแม่กลอง ตำบลคลองเขิน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ห่างจากตัวจังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้น ซึ่งเป็นหน่วยวัดในสมัยโบราณค่ะ มีเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สอง งาน สาม วา เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่พศใด และใครเป็นผู้สร้างนั้นนะคะ ไม่ปรากฏนามแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าคงจะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ตามที่คนเก่าคนแก่เล่าว่าชื่อเดิมของวัดนี้นะคะ เดิมมีชื่อว่าวัดเทพทาราม ซึ่งสันนิษฐานว่าเนื้อที่ที่สร้างวัดหรือผู้สร้างวัดคนแรก อาจจะมีความเกี่ยวพันหรือเป็นสมบัติของนายเทพกับนางทาก็ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานที่ระบุไว้แน่ชัดนะคะ ส่วนที่เรียกว่าวัดนางตะเคียนนั้น เพราะทางตะวันออกของวัดมีคลองซอยจากคลองแม่กลองตรงที่วัดออกไปทางคลองท่าคาอำเภออัมพวา ซึ่งเรียกว่าคลองนางตะเคียนค่ะ แล้วก็บังเอิญที่สร้างวัดแห่งนี้มีต้นตะเคียนอยู่หนึ่งคู่ แต่ปัจจุบันนะคะ ต้นตะเคียนคู่นี้ก็ได้ตายไปแล้ว และด้วยเหตุนี้เองค่ะ ชื่อวัดจึงเปลี่ยนมาเรียกตามชื่อคลอง ชื่อบาง หรือชื่อต้นไม้นั่นเองค่ะ น่าเสียดายจริงๆเลยนะคะ ที่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามความน่าสนใจของวัดเก่าแก่แห่งนี้ วัดนางตะเคียน พร้อมทั้งฟังคำบอกเล่าจากคนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ห้ามพลาดนะคะ เสาร์หน้าเวลา หกโมงครึ่ง ในรายการ Tamroysattha ทางเนชั่นทีวี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็เป็นที่น่าแปลกนะครับ สามีภรรยาคู่นี้เป็นคนจีน เขาก็เป็นการที่ว่าขอบุตร แต่ว่าได้บนเอาไว้ เขาสำลิดผล บุตรคนหัวปีที่ออกมาดำเป็น หลวงพ่อนิน แต่คนน้องที่ออกมาทีหลังขาวเหมือนเตี่ยเหมือนแม่ นะครับ เขาสำลิดผลเขาถึงได้มาทำมาบูรณะภายในนี้ให้
ร่วมตอบคำถามรอยยิ้มแห่งศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล ถามว่าใครคือผู้สร้างค่ายบางกุ้ง หนึ่ง พระเจ้าตากสินมหาราช สอง พระนเรศวรมหาราช ส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook รายการ Tamroysattha ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับของที่ระลึกจากยาสีฟันซอล ยาสีฟันซอลมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดแบคทีเรียป้องกันปากเหม็นได้ผลจริง เลือกเกลือเลือกซอล